สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอชุมชนนักปฏิบัติของธกสสาขาโพนทอง โดยจะนำเสนอในรูปแบบ Hard Talk โดยมีผมแบงค์ณัฐพลสายโกสุมรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะครับ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำให้รู้จักกับผู้เข้าร่วมรายการทั้ง 3 ท่านนะครับ คนแรกคุณแอนจิรวรรณเสริฐโอชะ สวัสดีครับคุณแอน คนต่อไปนะครับ คุณยุ้ยนิรชาวานิชกิติกูล สวัสดีครับคุณยุ้ย และคนสุดท้ายนะครับ คุณเป้อภิเดชเดชกัลยา สวัสดีครับคุณเป้ สำหรับตัวองค์ความรู้ของทางสาขาโพนทองนะครับ ก็คือ High Touch Integrated High Tech ซึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอาจเคยได้ยินคำว่า High Touch Beyond High Tech ซึ่งตัวนี้จะหมายถึงว่าความสัมพันธ์นำความรู้ ซึ่งทางสาขาเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับตัวนี้เท่าไหร่ เนื่องจากทางสาขามองว่าทั้งสองอย่างนี้น่าจะควบรวมไปด้วยกันได้ จึงเกิดองค์ความรู้ตัวใหม่ขึ้นมา ก็คือ High Touch Integrated High Tech ซึ่งองค์ความรู้ตัวนี้นะครับเป็นการนำเอาความสัมพันธ์อันดี ระหว่างตัวธนาคารและลูกค้า มาบูรณาการร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อให้ลูกค้านะครับมีความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ และมีความสบายใจในการใช้เทคโนโลยีนะครับ ในเบื้องต้นนี้อยากให้คุณแอนช่วยอธิบายเกี่ยวกับองค์ความรู้ตัวนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะสำหรับที่มาของโครงการนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าสังคมเราเนี่ยเป็นสังคมยุคไร้เงินสดนะคะ
ครับ
ทางธนาคารเราเองก็เช่นกันได้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะคุณแบงค์
อืมครับ
ค่ะ
แล้วทำไมทางสาขาถึงใช้องค์ความรู้ตัวนี้นะครับ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของเรานะคะจะแบ่งเป็น3ด้านด้วยกันในด้านแรกนั่นก็คือในด้านของลูกค้านะคะเราจะเห็นได้ว่าลูกค้ามาใช้บริการหน้าเคาน์เตอร์เป็นจำนวนมากเราต้องการลดปริมาณตรงนี้ลงนะคะโดยการให้ลูกค้าเนี่ยได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองให้มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในด้านที่2ก็คือในด้านของพนักงานเรานะคะเวลาพนักงานของเราเนี่ยจะได้มีเวลาเพื่อไปพัฒนาศักยภาพของตนเองให้มีความเชี่ยวชาญและชำนาญการมากยิ่งขึ้นและที่ขาดไม่ได้ในด้านสุดท้ายในด้านของธนาคารนะคะเราจะเห็นได้ว่าทางธนาคารเนี่ยมีการกำหนดในเรื่องหมวดรายได้ค่าธรรมเนียมของธนาคารซึ่งในหมวดที่1เนี่ยเป็นหมวดที่ทำยากมากนะคะทางสาขาก็เลยต้องทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีรายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคุณแบงค์
ครับ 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 ฟังดูแล้วนี่ลูกค้าจะมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณแอนมากนะครับเดี๋ยวเรามาต่อทางคุณเป้กันดีกว่า
ได้ครับ
คุณเป้ครับทางสาขาโพนทองเนี่ยมีกลยุทธ์อย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับทางสาขาโพนทองนะครับเราก็จะมีการประชุมสายงานครับการประชุมสาขาแล้วก็จะมีการ passion ทีมโพนทองนะครับทุกๆเช้าก่อนเริ่มงานนะครับเราจะมี สายงานการเงินนะครับสายงานธุรการนะครับที่จะมา passion ร่วมกันในตอนเช้านะครับแล้วก็ทุกเช้าวันพุธก็จะเป็นสายงานพัฒนาธุรกิจครับคุณแบงค์
แล้วไอ้คำว่า Passion Team โพนทองเนี่ยมีความหมายว่ายังไงครับ
ครับ passion นะครับจะแปลว่าความลุ่มหลงในส่วนของสาขาโพนทองนะครับเราก็จะแปลความว่าความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาทีมนะครับพาทีมร่วมฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบความสำเร็จครับคุณแบงค์
เป็นคำที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่
แล้วทางสาขามีวิธีปฏิบัติงานยังไงให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ตัวนี้บ้างครับ
ครับในการปฏิบัตินะครับเราก็จะใช้โมเดล Key Success นะครับในการมาใช้โดยเราจะเริ่มต้นจากการคิดการวิเคราะห์นะครับการวางแผนการปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติซ้ำจนประสบความสำเร็จครับ ในส่วนนี้เราจะใช้แพลตฟอร์ม Product Champion นะครับซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์แอปพลิเคชัน mobile บัตร ATM SMS Alert นะครับในการนำมาปฏิบัติจริงซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นเชิงรับแล้วก็เชิงรุกนะครับในเชิงรับเราจะมีการให้บริการลูกค้าที่มาฝากเงินถอนเงินนะครับมากู้เงินส่วนนี้จะเป็นบริการที่ให้บริการลูกค้าอย่างถูกต้องตามเกณฑ์เวลาของธนาคารอยู่แล้วนะครับในส่วนของเชิงรุกนะครับเราก็จะมีการประชุมลูกค้าประชุมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะครับแล้วก็โครงการ I am Champion และ We are Champion ครับคุณแบงค์
ครับอยากให้ช่วยอธิบายเกี่ยวกับโครงการ I am Champion กับ We are Champion สักนิดนะครับคุณเป้
ครับในส่วนนี้นะครับทางผู้บริหารของสาขานะครับก็จะมอบ รางวัลนะครับให้กับพนักงานที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับในการมอบรางวัล I am Champion ก็จะมอบในสิ้นไตรมาสนะครับแล้วก็รางวัล We are Champion นะครับก็จะมอบในสิ้นปีบัญชีครับคุณแบงค์
แสดงว่าโครงการ2โครงการนี้ทำขึ้นมาเพื่อสอดคล้องกับนโยบาย Product Champion ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
สุดยอดไปเลยผมได้ยินข่าวมาว่าทางสาขาโพนทองเนี่ยมีการขาย SMS Alert ได้ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ
ก็ เยอะอยู่พอสมควรครับคุณแบงค์
ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็422รายครับ
422 รายนี่คือยอดทั้งสาขาเหรอครับ
เป็นของคุณยุ้ยคนเดียวครับคุณแบงค์
อ๋อคุณยุ้ยคนเดียว 422 รายโอ้สุดยอดมากเลยอย่างนี้ทั้งสาขาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ใช่ครับผม ก็นับถึงวันนี้ก็ 3,681 รายครับ
3,681 รายเลยโอ้ทางคุณยุ้ยครับคุณยุ้ยพอจะมีสโลแกนอะไรที่ใช้ในการขาย
ใช่ครับ
SMS ตัวนี้บ้างไหมครับเนี่ย
มีค่ะเงินเข้าก็บอกเงินออกก็เตือนค่ะคุณแบงค์
อ๋อเงินเข้าก็บอกเงินออกก็เตือน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปต่อทางคุณยุ้ยนะครับ
ค่ะคุณแบงค์
อยากให้ทางคุณยุ้ยช่วยอธิบายเกี่ยวกับเป้าหมายของทางสาขาโพนทองหน่อยครับ
ค่ะเป้าหมายของสาขาพลทองนะคะที่สาขาได้รับนะคะจะอยู่ที่10ล้านบาทนะคะโดยที่รายได้และค่าธรรมเนียมหมวดที่1นะคะทางสาขาเองได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ 4.3 ล้านบาทค่ะคุณแบงค์
ครับ
ค่ะโดยที่จะต้องเป็นที่1ของสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแล้วก็เป็นที่1ของฝ่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้วยค่ะโดยที่ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะทางด้านลูกค้าเองเขาก็จะได้รับความสะดวกสบายความรวดเร็วในการใช้บริการการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะคะ ด้วยระบบการแจ้งเตือนของ SMS ค่ะทางด้านองค์กรเองนะคะ
ครับ
เราก็จะได้ตามที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ เหลืออีกแค่เพียง 2 เดือนค่ะคุณแบงค์ทางสาขาเรานี่ได้แน่นอนค่ะคุณแบงค์ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเกิดโรคระบาดโควิด -19 ขึ้นนะคะ ค่ะการทำธุรกรรมทางการเงินไม่ว่าจะเป็น A-Mobile หรือว่า ATM SMS Alert ก็จะช่วยลดการเกิดโรคระบาดโควิด -19 ได้ค่ะ การทำธุรกรรมนะคะของลูกค้าเขาก็จะช่วยลดความเสี่ยงของพนักงานลงนะคะ อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพของพนักงานการเงินด้วยค่ะคุณแบงค์
อืมคุณยนครับที่ขาย SMS Alert ได้เยอะๆเนี่ยมีสโลแกนอะไรไหมครับ
มีค่ะ เงินเข้าก็บอกเงินออกก็เตือนค่ะคุณแบงค์ตืดตืด
เงินเข้า เดี๋ยวรบกวนทำพร้อมกันด้วยครับมองที่กล้องนี้นะครับ
ได้ค่ะ
หนึ่งสองสามเงินเข้าก็ออกเงินบอกก็เตือนตืดตืด
ก็ออกเงินบอกก็เตือน ตืดตืด
เดี๋ยวเรามาดูผลการดำเนินงานย้อนหลัง 3 ปีของสาขาโพนทองกันนะคะ
ครับ
ในระดับฝ่ายปี 2560 สาขาโพนทองอยู่ในลำดับที่ 10 ปี 2561 สาขาโพนทองอยู่ในลำดับที่ 6 และปี 2562 สาขาโพนทองอยู่ในลำดับที่ 3 เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าผลงานของเราดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเทียบในจังหวัดเดียวกันของเราก็ยังเป็นรองจากเสลภูมินะคะ และในปีปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการนำเทคโนโลยีทางการเงินเข้ามาใช้ ไม่ว่าจะเป็น ATM SMS Alert หรือว่า A-Mobile ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ 87.62% และมีลูกค้าที่มาใช้ธุรกรรมหน้าเคาน์เตอร์อยู่ที่ 12.38% ด้วยเหตุนี้เองทำให้เรามีรายได้หมวดที่ 1 เป็นอันดับ 1 ของสนจ.101เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วผลการดำเนินงานของทางสาขาโพนทองในไตรมาสที่3เป็นยังไงบ้างครับคุณแอน
ค่ะสาขาโพนทองได้ตั้งเป้าหมายในไตรมาสที่ 3 อยู่ที่ 3.2 ล้านนะคะแล้วผลการดำเนินงานณสิ้นไตรมาสเนี่ยของสาขาโพนทองได้
ครับ
3.5 ล้านค่ะคุณแบงค์
โอ้แสดงว่าทะลุเป้าไปที่เรียบร้อยแล้วสิครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
โหสุดยอดมากเลยแล้วทางธกสสาขาโพนทองเนี่ยมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้ให้กับทางสาขาอื่นๆบ้างไหมครับคุณแอน
อ๋อค่ะ ตรงนี้ก็จะมีท่านผู้จัดการนะคะ เป็นการถ่ายทอดในเวทีประชุมผู้บริหารนะคะ ได้มีการถ่ายทอดให้กับท่านผู้บริหารทุกท่าน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในสาขาของตนเอง และที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนั่นคือเวทีการประกวด KM ตัวนี้จะมีพนักงานทุกสาขาเข้ามา มันจะเป็นการถ่ายทอดโดยตรง เพื่อให้พนักงานเพื่อนำไปพัฒนาสาขาของตนเอง ดิฉันเชื่อว่าทีมงานคุณภาพสาขาโพนทอง ต้องเป็นอันดับหนึ่งของฝ่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างแน่นอนค่ะคุณแบงค์
ขอบคุณทางคุณแอนมากนะครับ
ค่ะ
หากท่านผู้ชมคนไหนมีข้อสงสัย สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ หรือแอดไลน์ QR Code ของทางธกสสาขาโพนทองได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมเชื่อว่าทางสาขาโพนทอง สามารถเป็นที่หนึ่งของฝ่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้อย่างแน่นอน วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ